สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่หลายๆคนเรียกร้องกันมานานแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะจัดอันดับ ห้า โปเกมอนที่เก่งที่สุดในซีรีส์นี้ ตั้งแต่ปีแรกที่เกมโปเกมอนเริ่มจำหน่ายนะครับ มาถึงปีนี้เนี่ยก็ผ่านมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว ถ้าจะให้เอาตัวเลขเป๊ะๆจริงๆ โปเกมอนเนี่ยมีทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบแปด ตัวณปัจจุบัน ว่าแต่โปเกมอนตัวไหนกันล่ะที่มันเก่งที่สุดแล้ว ซึ่งความเก่งเนี่ยมันก็วัดได้หลายอย่างนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะอ้างอิงจากคู่มือ Official หลายๆอย่าง แล้วก็การใช้งานจริงที่ใช้กันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ และปัจจัยส่วนมากที่เราจะใช้ในการคำนึงนะครับ ก็จะวัดถึงความเก่งนะครับ ความยอดนิยมต่างๆ แล้วก็ประโยชน์ที่ใช้ในทีมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาลองดูกันเลยครับ อันดับที่ห้านะครับ อากูมอนนะฮะ อากูมอนเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุไฟมังกรนะครับ มี ability กล้าหาญนะครับ ซึ่งเป็น ability ที่เหมือนกันกับเจ้าหมาเทพของเรานะครับ สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ ถ้าโจมตีเฉพาะตัวของอากูมอนนะครับ ก็คือ Baby Flame เป็นท่าโจมตีธาตุไฟสายเวทนะครับ มีเอฟเฟกต์ก็คือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีโอกาสติดไหม้ได้ด้วยนะ นอกจากนั้นนะครับ อากูมอนเนี่ยยังเป็นโปเกมอนไม่กี่ตัวนะครับ ที่สามารถแปลงร่างเมกาได้สองร่างนะครับ มีตั้งแต่วอลเกรมอนนะครับ แล้วก็แบล็กวอลเกรมอนด้วยนะครับ อันดับที่สองนะครับ โมจินะฮะ โมจิเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุพืช fairy นะครับ แต่ว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับ และ ability มันเนี่ยก็มีแค่ ability Cute Charm ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหลงรักเท่านั้นเอง แต่ว่าความเก่งของโมจินะครับอยู่ที่ท่าโจมตีของมันนะครับ มันสามารถเรียนท่าโจมตีได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโมจิเร โมจิบีม โมจิแคนนอนนะครับ เป็นท่าโจมตีที่โปเกมอนตัวนี้เรียนได้อย่างเดียวเท่านั้น และที่สำคัญก็คือท่าพวกนี้เนี่ยเก่งมากๆด้วยนะครับ มีการใช้งานใน Competitive ตั้งหลายปีมาแล้ว อันดับที่สามนะครับคือหยำฉานะครับ หยำฉาเป็นโปเกมอนประเภทต่อสู้นะครับ มีท่าโจมตีเฉพาะตัวคือหมัดพายุเขี้ยวหมาป่านะครับ Wolf Fang Fist เป็นท่าโจมตีแบบต่อสู้นะครับ โจมตีต่อเนื่องยิ่งกว่าพี่หมีอูราโอสเออร์ชิฟูอีกนะฮะและหยำฉาของเรานะครับยังมี ability พิเศษนะครับคือล้มนะฮะยิ่งต่อสู้กับลูกกระจอกมากแค่ไหนนะครับยิ่งศัตรูอ่อนแอแค่ไหนเนี่ยยิ่งตายง่ายนะครับซึ่ง ability เนี้ยนะมันไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าพอเราอยู่ใน competitive นะครับมันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายขำตายได้นะฮะอันดับที่สองนะครับเจ้าขุนทองนะครับเป็นโปเกมอนธาตุมืดแล้วก็บินนะครับ ability นะครับเป็น ability ที่มันเรียนได้ตัวเดียวนะครับก็คือรอบรู้นะครับเพราะว่าพี่ขุนทองเนี่ยมักจะมีเรื่องดีๆมาฝากน้องๆเสมอนะฮะนอกจากนั้นแล้วเจ้าขุนทองของเรานะครับยังมีท่าพิเศษเลยนะครับท่าชื่ออรุณเบิกฟ้านะครับซึ่งเป็นท่าโจมตีสายบินที่ตีแรงมากๆเลยนะฮะและอันดับที่หนึ่งนะครับโปเกมอนที่เก่งที่สุดจากโปเกมอนทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบแปด ตัวนะครับก็คือกัปปะแห่ง Harvest Moon นะครับเป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะครับและโปเกมอนตัวนี้นะครับนอกจากว่า stat มันจะเยอะนะครับ เอช พี เยอะพลังโจมตีเยอะ speed เยอะ defense เยอะนะครับ stat คือเทียบเท่ากับอาเซอุสเลยนะฮะ ยังมี ability พิเศษนะครับแตงกวา Lover นะครับซึ่ง ability แตงกวา Lover เนี่ยสามารถเพิ่มพลังให้กับโปเกมอนตัวนี้ได้มากขึ้นเลยฮะถ้าเราให้แตงกวากับมันเยอะๆนะฮะแล้วเราสามารถให้แตงกวากับมันได้มากถึง สิบ ชิ้นเลยนะฮะโอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จัดอันดับทุกคนแล้วนะครับห้าอันดับโปเกมอนที่เก่งที่สุดนะครับหวังว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วเนาะว่าโปเกมอนตัวไหนเก่งโปเกมอนตัวไหนไม่เก่งนะครับเพราะว่าผมยืนยันนะครับว่าความคิดเห็นของผมเนี่ยมันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ผมต่อไปได้วันนี้สวัสดีครับ